วันนี้พากันมาเที่ยวเนินทรายงามหนึ่งเดียวในสยามที่ปะทิวชุมพร หาดถ้ำธงนะครับ ก็เป็น Grand Sand Dune หรือเป็น sand dune หนึ่งเดียวในไทยที่บ้านถ้ำธงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตะลุยเนินทรายงามกันเนาะนี่คือทางขึ้นของเนินทรายงามนะครับ จะเห็นว่าเป็นบันไดที่เดินไปตามเนินทรายนะครับ แล้วก็นี่คือป้ายเนาะเราไปท่องเนินทรายกันเนาะ Sea and Dune Bridge นะครับ ก็เป็นสะพานจากเนินทรายลงสู่ทะเลนะครับ อันนี้คือเห็นไหมมันจะเป็นทรายที่เกิดจากการทับถมของตะกอนของลมพายุของ การเวลาตามธรรมชาติอะครับจนกลายเป็นเนินทรายริมทะเล และนี่คือหาดถ้ำธงที่เป็นที่ตั้งของเนินทรายนะครับ เป็นรอยต่อของจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เป็นหาดที่มีความสวยงามบรรยากาศเหมือนอันดามันเลยเนี่ยเราก็เดินตาม sand dune นะครับหรือเนินทรายงามขึ้นไปเนาะ ซึ่งช่วงนี้จะไม่ชันแล้ว ก็เรียกน้ำย่อยในการเดินนิดนึงเห็นไหมขึ้นมาก็จะมีวิวพาโนรามาที่สวยงาม บรรยากาศดีเลยมองเห็นหาดบางเบิดรวมไปถึงเห็นไปถึงบางสันบางสะพานน้อยด้วยนะครับ บรรยากาศชูสบายๆแบบช่วงเย็นเนาะช่วงประมาณสักบ่ายสามถึงประมาณหกโมงเย็นแต่ถ้าหกโมงเย็นไปแล้วคือจะมืดนะครับหรือจะมาช่วงเช้าก็ได้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงประมาณสิบนาฬิกานะครับและนี่คือทะเลได้เราก็ลงมาตรงทะเลใสเลยมาช่วงบ่ายน้ำจะใสกว่านี้บรรยากาศจะดีกว่านี้นะครับ บอกเลยว่าสวยอย่างไหนต้องมาให้นะครับ และนี่คือบรรยากาศของ sand dune เนาะก็ใครสนใจก็มากันได้นะที่เนินทรายงามหนึ่งเดียวในสยามถ้ำธงปะทิวชุมพรนะครับ รีวิวโดยบาลาบุ๊คพาเที่ยว X พี่หลวงไปไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ